สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวกุเดทามะอ้วกนะคะ นี่จะมีกุเดทามะให้1ตัวกับน้ำยาอีก1ถุงค่ะ วิธีการเล่นนะคะก็จะเป็นปากกุเดทามะนะคะ เอาน้ำยาตัวนี้ใส่เข้าไปในปากกุเดทามะนะคะ เดี๋ยวเรา
อือฮึ
หอมค่ะ
อ่า
ในการเท นะคะ แล้วเพื่อนผม เหมือนสลามเลยค่ะ น่าจะเป็นสลามนะ ตอนแรกนึกว่าจะเทออกปื๊ดเลยอู้ หกค่ะ หรือเปล่า
เข้าปากตัวเอง
โอ้ย
ห้ามเด็ดขาดเลยใช่ไหมลูก
ไม่ห้ามเดียวค่ะ
ห้ามออกเวลาเล่นเสร็จก็ต้องล้างมือให้สะอาดนะคะลูก
ล้างมือนะคะ
นี่เราก็เล่นเพื่อความบันเทิง
คลิป
เด็กๆชอบ
ใช่แต่ว่า เหรอคะ
เทออกมาให้หมดเลยลูก
เทนี้ค่ะ
บีบแล้วให้มันดูดเข้าไปไงลูก
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่ากุเดทามะมีชีวิตนะคะ
หืม <laughs> ข้าวอ่ะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะมันหิวอ้วกค่ะ
ได้ไหมลูก
นี่นะคะ
วิ วิ วิ
ไอ้ฉัน ไอ้คุณแม่คะ คุณแม่
ว้าย
พาหนูไปโรงพยาบาลหน่อย
อ้วกจริงๆด้วย เอาเก็บเข้าไปใหม่
หนูอ้วกค่ะแม่ มันเป็นน้ำลายเอเลี่ยนค่ะท่านผู้ชม ห้ามกินอาหารเพราะคุณหมอบอกว่าอาหารเป็นพิษแต่เราจะแอบคุณแม่กิน ฮ่า
เหรอ อ๋อ <laughs> มันจะกลืนลงไปใช่ไหมลูก
แล้วมันก็จะกินค่ะ
อ่าฮะไหนลองแลบลิ้นสิ
โอ๊ยเจ็บ
อือฮึ
เจ็บโอ๊ยปวดท้อง
อืม
แตก อ้วกแตก อ้วกแตก อ้วกแตก
อยากได้บีบี
แตกอ่ะ ทำไงดีคุณแม่คะ อาหารเป็นพิษหนูจะไม่กินอีกแล้ว แล้วหนูก็จะกิน อ่ะดีแหละไปล้างปากดีกว่าตึกตึกตึก นี่ไอติดสมุด เดี๋ยว นี่เ
ไหนลองดูดพร้อมกันลงไปหมดเลย
ป็นน้ำลายเอเลี่ยนนะคะ อุ้ยเรานึกว่าตอนแรกมันจะอะไรประมาณนี้
โอ้โห เป็นก้อนเลย อือฮึ
แต่ ความจริง โอ้ยเรานี่ไม่เคยจำอะไรเลย อีกแล้ว นี่ถ้าคราวนี้กินอีกนะแม่จะตีให้ฟาดเรียบเลยหนูไม่เชื่อแม่หรอก หรือใครเขาจะกล้าตี อุ้ย อันนี้มันจะเป็นน้ำลายเอเลี่ยนนะคะกลิ่นมันจะหอมมาก ถ้าเล่นไปเล่นมาอาจติดขี้มืออาจจะเหม็นก็ได้นะคะ
อือฮึ อ่ะไหนลองใส่ก้อนใหญ่ๆอีกทีดิ
คือตอนก้อนใหญ่ๆนี้เราตกใจมากเราตอนแรกเรานึกว่ามันจะ
จุ๋ย
อ้ายฉันจะต้องอ้วกออกมาอีกแน่ๆก็ว่าแล้วเชียวรู้ตัวเองดีนะ ลูกเถอะ แม่บอกแล้วไม่ยอมฟังโอเคไหม นี่นะคะ นี่นะคะ เราจะบีบอีกทีหนึ่ง ฉันจะกินให้เข้าไป
อุ๋ย
นี่นะคะ โอ้ย ขึ้นไปนิดเดียว โอ้ยฉันจะกิน
อือฮึอ้วกก่อนอ้วก จะอ้
อ้วกใส่มือพี่เจดา
วก จะอ้วกแล้
คราวนี้
ว
อ้าฉันอ้วกจริง
ตุ๋ย <laughs> โอเค
อ้วกใส่มือค่ะ
ก็เล่นสนุกสนานนะคะ
นี่นะคะแต่อันนี้เป็นน้ำลายเอเลี่ยนนะคะทุกคนอาจจะคิดว่ามันเป็นน้ำยาสักอย่างแต่มันจริงแล้วมันเป็นน้ำลายเอเลี่ยนนะคะน้ำลายเอเลี่ยนนะคะจะอันตรายกว่า
อือฮึ
สลามนะคะเพราะสลามไม่ค่อยจะมีสูตรกลีเซอรีนบอแรกแล้วน้ำลายเอเลี่ยนนะคะเขาจะใส่กลีเซอรีนบอแรกไปค่อนข้างเยอะกว่าสลามนะคะ
อันนี้เป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้ไหมเนี่ยมีข้อมูลอ้างอิงไหมเนี่ย มีที่มาอ้างอิงไหมเนี่ย
จริงแล้วมันก็ยืดได้อยู่แหละ
<laughs> โอเค
มันดึงดือดี
ค่ะ
มันน่าเล่นดีนะคะ
ก็คือสรุปแล้วคือเด็กๆเล่นเพื่อความสนุกสนานนะคะอย่าเอาเข้าปากหรือว่า มือต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยเมื่อเวลาเลิกเล่น
ใช่ ใช่ค่ะแต่กุเดทามะกินได้เพราะกุเดฮะโอ้ยจะอ้วกแตกอีกแล้วค่ะ
นะลูกนะ
จบไป
อือฮึ บ๊ายบายลูกสำหรับคลิปนี้ค่ะรีวิวตัวต่อไป
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ